ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ คันนี้ชื่อตรงเล่มเลยค่ะ ชื่อผู้ขายตรงตามเล่มเลยนะคะ มาในราคาถูกๆค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ถูกในท้องตลาดเลยทีเดียวค่ะ กับรถยนต์ NISSAN Sunny NEO รถปี ศูนย์ห้า นะคะ รถใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้ แอร์เย็น น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เอกสารพร้อมโอนค่ะ ขับใช้งานกันได้เลยนะคะ ประหยัดมากๆค่ะทุกท่าน ภายในสวยกว้างขวางนะคะ เอกสารมีครบ เกียร์ออโต้นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจดูรถได้ในเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้านะคะ อัปเดตสถานะของรถก่อนค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ